สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้วันหยุดผมมาตกปลาอีกแล้วครับ หลังจากบ่ได้ตกมานี่ มื้อนี้มื้อที่สิบสี่แล้วครับ ที่เทื่อล่าสุดที่ตกนะครับเนาะ เพราะว่าพฤหัสก่อนที่ผมหยุดนั่นก็ ฝนตกครับตอนมื้อนี้ใครอยู่มันแดด มามื้อนี้ สิมา ตกปลาแข่งกันกับพ่อนครับ ผมจะตกด้วยไฮเกรดจินดามณีครับ จะให้พ่อนตกด้วย ไผ่เขียวจินดามณีลองเบิ่งว่ามื้อนี้ ไผ่สิได้หลายกว่ากันครับ เดี๋ยวผมจะเกี่ยวนี่นะครับเนาะ เกี่ยวขนมปังฟาร์มเฮาครับ ตอนนี้พ่อพ่อนตั้งทุนแล้วแล้วครับ เดี๋ยวผมบ่ทันได้เริ่มอันนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอผสมเหยื่อก่อนนะครับเนาะ นี่แหละแนวที่ตก ผมจะตกโดยไฮเกรด พ่อนตกโดยไผ่เขียวนะครับเนาะ สู่กันเบิ้งไผ่ศีสนาครับคลิปนี้ เน้นแต้มครับบ่เน้นโตครับบ่ว่าไผ่ตัวน้อยตัวใหญ่ครับผู้ใดสิได้หลายแต้มกว่ากันครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมผสมเหยื่อก่อนครับพี่น้องข้าวหนึ่ง คือสิผสมเป็นเบิดทุกคนเนาะครับเนาะผมเดี๋ยวผมบ่บ่ทายดอกครับช่วงผสม สำหรับก่อนอื่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมครับ เมื่อนี้ใหญ่ไม้มาอยู่ข้างฟังทั้งพี่ครับ พูดหมูเขาเจ้าก็ตกอยู่ส่วงผลคือเก่าครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เกี่ยวขนมปังเตรียมพร้อม นี่แหละผมก็จะยืนนี่ตกใกล้ๆนี่ครับตอนก่อนจะไปนั่งอยู่หุ่มทั้งพุ่น ตอนนี้ตั้งทุนไว้แล้วเรียบร้อยครับ วัดระดับทุนแล้ว ปิดกล้อง ไป บายสู้กันไพ่สี ไพ่สีสนะมันนี้ เดี๋ยวพ่อนก็ได้ยับมาหาผมครับ อันนี้อยู่ท้ายซอยครับคลอง น้ำไหลแห้งครับมื้อนี้น้ำคลองประเวศบุรีรัมย์ ผัวเมียแข่งกันตกปลาครับ โอ้เงียบครับ ยี่สิบนาทีแล้วเด่น ของพ่อนก็บ่มีอาการเลยครับไผ่เขียวพ่อน ให้เกียรติผมก็มีอิ่มซิม นี่แหละอยู่หม่องเก่านะครับแต่ว่าหมดผมเมื่อนั้นอยู่อยู่ฝากเสาทั้งนั้นเนาะพากันตกอยู่ฝากเสาทั้ง เมื่อเลยล่องง่ายไม้มาเบิ่งทั้งผีเบิ่งซื่อๆว่ามันจะเป็นแนวใดนะครับ ยังมีดอิ่มซิมอยู่ บ่มีอากงอาการเลย บ่ บ่มีอาการอีหยัง ทุนบ่มีอาการเลย นั่นเข่าแท้ ปลาเอ้ยปลาลอยหลายเด้อครับบ่แม่นน้อยๆเด้อ เบิ่งเครื่องบินครับพี่น้อง ใช่ละ เพราะว่า ตกปลานั่งดูเรื่องบินแล้วครับ มาครับมาลุ้นกัน มันก็จะหาโมง หาโมงเช้า พ่อนในวัดป่าไปรอบหนึ่งแล้วครับ ทุนมันถอน พ่อนว่าอาการทุนมันถอนนั่น อย่างไรก็เอ้ามีปลาเข่าแล้วครับไผ่เขียว เล็กๆน้อยๆ แต่ฟังแล้วผมยังเงียบมิดอิ่มซิมอยู่ ง่ายง่ายไม้แล้วง่ายไม้แล้วครับพี่น้องโอ้ มันแดดครับง่ายไม้หาหุ่มพ่อมาอยู่นี่ครับปอง มองหันมันอยู่มองหันว่าผมอยู่ทั้งข้างพุ่นเนาะ
นอน
มันห่อนแดดก็เลยยับมานี่ครับ มันก็อาจจะ บังทิวทัศน์ในจักหน่อยกับบ่เป็นหยังครับ หุ่มเบิดมือแท้ละหุ่มคูนครับมื้อนี้
โอ้ได้ยินเสียงก๋วยเตี๋ยวเรือหิวข้าวเด้อ
<laughs> น้องทุนผมมีอาการครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
จมลงหัว โอ้โห
จะได้วัดบ่เด้อพี่น้องเอ้ย แต้มแรกรุ่นนี้ลีครับ สิพอสองชั่วโมงแล้วจนได้ไม้ซองแล้ว ยังมีอาการอยู่ครับ อืมเดี๋ยววัดบ่เนาะมันคือเดือนคือเลือนลงอยู่พี่น้องเอ้ย มันคือเข่าคอยเด้อวะ โอ้ โอ้ย ทุ่นโยกขึ้นโยกลงเดินเลยครับของพ่อวังหันไหม ไผ่เขียวคือหัวแต่ไผ่เขียว ของผมวัดอยู่วังหันกอมาลุดอยู่นี่ครับนี่ นี่ ปลานิ่นหน่อย เดี๋ยวถ่ายคลิปพอท่านครับมันหลุดก่อน แล้วการบ่ออกซ้ำของพ่อเด้อ โอ้นครับฟังแล้วบนมีหน้าเพิ่น มาจอบยิงปลาครับ มันเห็นยิงไปจึกหนึ่งแล้ว เขาก็บ่ายโมงครับ แต้มแรกผมก็บ่ทันมีอ่ะ มาระวังเบ็ด เบ็ดสองขั้นครับ อือ เรียบร้อยแต้มแรกของพ่อนมาแล้วโอ้โหเป็นปลานิ่นครับ
ปลาเข็ง
ปลาปลาหมอบ่
ปลาเข็ง
ระวังหลุดครับแต้มแรกครับ
โอ้โห
ค่อยๆปลดค่อยๆปลด
โอ้โหตัวบักใหญ่เลย
อือหือ
ว่าอยู่มันตึกตึกตึกเบาๆ
ปลาหมอครับปลาหมอ ไปเปียวผามาเปียวผามาจับ
ใครเหรอมั้ง
แต้มแรกเลยตอนบ่ายโมงผมก็ฮกก็เว้า โอ้ยพ่อเอ้ยไฟเขียวครับปลาหมอก็กิน โอ้ย <laughs> บ่ทันจะเข้าทางบ่ ครับปึ๊บนั่นละ แต้มแรกครับพี่น้องแต้มแรกปลาเข็ง
อือหืออือหือ
มาแล้วครับการโยกเยกโยกเยกมาแล้ว มันไปแล้วบ่ โอ้ย แต้มแรกพ่อนมาของผมยังบ่ทันมาอยู่เด้นี่ อืม มันเบิดแล้วบ่เนี่ยผม มิดจริงๆ หมัวคือสิเป็นตะฝ้าวไว้แต่พ่อน เอ้าผมยังอยู่อยู่เว้ย
อันนี้มันกอบ่ผม
บ่ในติมบ่ครับ <laughs> บ่เป็นเสียงไอติมมาบ่โอ้ยเงียบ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 โอ้ยมึงทีละครับพี่น้อง ปลาลอยเต็มหนึ่งเบิดมือจนคำได้ปลาเข็งตัวเดียวครับไปซูมให้เบิ่งในกล่องปลาลอยบกินเหยื่ออีหลีครับมื้อนี้ พุ่นฟังเขาเจ้าตกหน้าดินทั้งคนเขาเจ้าก็ยังอยู่อยู่ผมว่ามันเขาเจ้าหนีแล้วยันได้ย่อมแผนอยู่ครับมันนี่เอ้ยซุ่มลอยมีแต่ตัวใหญ่น้องมันนี่เต็มหนึ่งครับได้แหมาลงมึงเด่นเนาะวานเฮาเอาผมอยู่เบิ่งจะเข้ากันครับพี่น้องคันบ่ได้ก็จะกลับแล้วขึ้นห้องนะครับมึงครับปลากระดีเต็มหนึ่งปลากระดีน้อยเห็นบ่ครับปากมันยุ่มยุบอยู่มิดอิ่มซิมครับพี่น้องเอ้ยอาหารดีดอกแต่ว่าปลามันบ่กินเนาะโอ้ยทุนตัวนี้ยกปึ๊บเลยเอายังอยู่อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่เข่าแห้งๆเนี่ยมันเข่าคอยครับเข่าระแวง ต่อค่อยๆครับนี่ๆ อืม ติดอย่างเนาะโอ้มัน เขาลงไปของ โอ้ย ของใหม่แล้วครับพี่น้อง อุตส่าห์ได้วัดเนาะ เดี๋ยวผมปลดเบ็ดกันครับ แต้มสองมาจนค่ำครับปลานิ่นหน่อย ยังปลดเบ็ดขั้นสุดบ่ทันแล้วอยู่ ดึงมาหันขาดครับ ขาดละของ เอาสองแต้มนะครับมันนี่ ไล่เลียนกับปลาเข็งเลยตัวปลานิ่น โอ้โยกแบบคอยครับ มันกินแล้วแว่งแห้งครับ เข้าไปค่อยๆคอย ดูดลงทีละหน่อย โอ้ ขึ้นแบบเร็วแต่ว่าวัดบ่ทัน โอ้ โอ้ป่าโดนๆเขาครับวัดว่าหันกระบอกคอเนาะ ใกล้แล้วล่ะครับใกล้แล้วสามโมงนิดๆเลยยังไง สามโมงห้านาทีสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นห้องแล้วครับมัน บ่คำดอกปลาบ่กินเบิดมือได้สองตัวนึง ผมวัดอีกสองสามบาทเลยครับมันบอกเกาะก่อนหน้านี่ อืมของควันเริ่มตอกโยกยกโยกยก ของผมใช้บ่จมน้ำเลยบ่หันมันของ ได้ผู้ละแต้มครับ อันไผ่เขียวก็ได้แต้มหนึ่ง ให้เกียรติก็ได้แต้มหนึ่งครับ ตอนนี้ผมเทให้เกียรติเบิดแล้วยังแต่ไผ่เขียวอยู่นี่กำลังอันนั้นไผ่เขียวอยู่ครับ อืมอืมผมโยกแห้งแล้ว อ้ายเป็นจังได บ่หิวบ่บ่ได้มา ตั้งปีสิบสี่สิบห้ามื้อเขาก็มาตกบ่มากินเหนียวเนาะ ก็พูดหลายๆเด้อครับผมมาเบิ่งคลิปมื้อนี้ บ่ได้ปลาก็ขออภัยเด้อครับเอาลงเอาบรรยากาศเนาะครับเนาะ บ่ค่อย อันนั้นผลงานครับ
เดี๋ยวเด้อ
ตัวสามปลานิล
จะได้หลายบ่
โอ้โอ้โอ้
ไปตกนี่ครับ
<laughs> บ่ครับได้มือแล้วพอได้ไปทอด
อันไม่เหลือคลิปไอ
โอ้ยบาดเบิดมือจนค่ำ จนจักโมงแล้วเนาะ
ต้องใส่สวยด้วย
เอาปลดไหม
เอาประเดี๋ยวนู้นเอานี่ไอ้ก็ได้
ทำเป็นย่างห้วยเกียยังเสียบ
แม่นครับแม่น
ตำแก้วพริกดิบแม่ง
อืม
โอ้ใครอยู่ใส่ไงงามอยู่ จับปลาเขาก็จับทั้งทั้งผืนมันตัวนั้นไปจับทั้งหลังน้ำกับปักมือตัว
จับถุงมัน
เขา เออนั่นแหละทั้งท้อง ว้าวสามแต้มครับ ตอนนี้มิตรไผ่เขียวได้ครับนี่ ให้เกียรติเอาขึ้นแล้ว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว คำมาเริ่มเข่าไว้ครับปลา หัว ขึ้นมาสองขอแล้วเงียบครับ บดินขึ้นบดินลงอีกเลย ขั้นนี้มันนี่ปวดอยู่กับมันของของหัน มุมวัดของหันซ้ำกันเลยขึ้นมามันหลุดอยู่หน้าน้ำเนี่ย โอ้ย นี่มันหลุดอยู่นี่ว่าหัน ตัวซ้ำกันกับใดว่าหันครับ คำมาครับก่อนจาก ซักเกอร์ครับ เขาก็ขึ้นน้ำมาได้ โอ้ตัวบักใหญ่ นี่ครับ ผมบอกบอกผมบอกได้ผมปล่อยอย่างเดียว โอ้ปลานิลอีกแต้มครับว่ามันซักเกอร์ ถึงโยกเยกโยกเยกว่ามันซักเกอร์ประเทศขึ้นมาแล้วปลานิลตัวนี้ เป็นจักแต้มแล้ว
สี่
สี่แต้ม ตอนนี้คือไผ่เขียวสนาขาดร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับคำมาเริ่มปลากินนี่เลยครับหาไม้ครับหาไม้ อีกหาไม้ขึ้นเมื่อเลยครับ ทุนนี้จมลงไปเหลือสองสีครับจากสี่สี ตอนบดมันบดลงแห้งมันค่อยๆไหลลง เนาะ พอได้ถอดมืออื่นอยู่ครับว่ามันสีแห้ว ตอนนี้พ่อนกันนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ถอดใจแล้ว ถามว่า เมื่อมือปลาบ่กินเบ็ดนะถอดใจเศร้าเลยปลา กำลังกินผมกับบ่มาเลยนั่งเล่นโทรศัพท์เลยครับ หนึ่งคนผมก็เลยเมาสองขั้น ผมบ่อยากถ่ายครับช่วงที่วัด มันฝ่าวย้อนมันบ่ได้ปลาครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งแต่ผลงานแล้วเนาะ หมู่เพิ่นทั้งผลเมื่อแล้ว อันผู้อยู่ฝั่งทั้งพูนครับ บรรยากาศค่ำๆ ปลาเข็งอีกเต็มนะครับ ติดปลาเข็ง มาอีกแต้มครับ พี่น้องครับตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วที่แรกว่าจะเมื่อจัก สามโมงครึ่งถึงสี่โมงนี่แหละมันผัดปลาเขาก็กินครับ ปลาเขาก็กินเหยื่อผมก็เลยบ่ทันเมื่อ นี่ซื้อแนวกินไปพร้อมต้มแซ่บครับต้มแซ่บแนวกินแรง <laughs> ซื้ออยู่นี่แหละเพิ่นขายอยู่นี่ครับอยู่อยู่ห้องพักท้ายซอยผมนี่แหละ หันวัดไปหลายบาทครับบ่จักเบ็ดขาดเบ็ดของเนี่ย ได้ซักเกอร์ขึ้นมาสองตัวเลยบ่ถ่ายมันบางหัน นี่นี่ก็ปิมปิมอีกแล้วนี่ ซักเกอร์อยู่บ่จักครับ เอ้ยว่าจะขึ้นเมื่อก็ ยังอยากตกอีกอยู่ครับมันบ่กินเนาะเบิดมือเพิ่นเสียงมากินยามมื้อแลงมันก็เลยเฮ็ดให้บ่ทันอยากเมื่อครับ มื้อนี้เปลืองหมากเบ็ดไปบักหลายหมากนะครับ นี่แหละครับพี่น้องผลงานมันวันจะบ่ได้ เอออย่าดิ้นอย่าดิ้น ปลาเข็งสองตัวปลานิ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าปลานิ่นห้าตัวครับ พอดีได้ทอดอยู่ครับมื้อ สี่โมงสี่สิบครับเดี๋ยวนี้ ไปขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดที่กดติดตาม ใครบ่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามแน่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องมาสรุปอีกเทื่อนึงอยู่อยู่ทั้งห้องนะครับเนาะ จินดามณีไผ่เขียวกับจินดามณีไฮเกรดมื้อนี้ไผ่เขียวชนะครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าอยู่คลองที่ผมตกไผ่เขียวชนะครับ ไฮเกรดมื้อนี้ผมได้ตัวเดียว ได้ปลานิลน้อยตัวเดียวครับบ่บ่ตัวเล็กกับตัวหนึ่งนี่มั้งครับนี่ ที่เหลือเป็นของจินดามณีเบิดเลยครับเกี๊ยวขนมปัง ครับสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ